วันนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามช่องอาจารย์นะครับ วันนี้จะมาทบทวนกฎหมายนะครับ ซึ่งอาจารย์ว่าเป็นประเด็นที่มีความสำคัญมากก็คือว่า กระบวนการสอบสวนเสียไปเนี่ยถ้าใครติดตาม YouTube อาจารย์นะครับแล้วก็จะรู้ได้ว่ากระบวนการที่ส่งผลให้พนักงานอัยการไม่มีอำนาจฟ้องนะครับมีอยู่5ประการนะครับ ก็คือคนท้องชอบร้องหานะครับนะคนหนึ่งก็ให้เราไปท่องมาตรา2ถึงมาตรา6นะครับส่วนท้องก็เป็นเรื่องที่ว่าด้วยท้องที่มาตรา18 19 20นะครับ ส่วน คนท้องชอบชอบนั่นก็คือต้องเป็นพงศผู้รับผิดชอบนะครับในการส่งต่อสำนวนไปยังพนักงานอัยการ ตามมาตรา18วรรค3 19วรรคท้ายและ20วรรค1นะครับนะ ส่วน ร้องก็คือในคดีความผิดต่อส่วนตัวจะต้องมีคำร้องทุกข์ตามระเบียบตามมาตรา121วรรค2ประกอบมาตรา2 107นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือจะต้องมีการแจ้งข้อหาตามมาตรา134วรรค1นะครับซึ่งมาตรา134วรรค1เนี่ยมันมีหลักการที่มีความสำคัญมากก็คือว่า มันต้องมีการแจ้งข้อเท็จจริงแล้วก็ต้องแจ้งข้อหาให้ผู้ต้องหาทราบด้วยนี่คือหลักการคิดนะครับนะประเด็นที่อาจารย์จะมาพูดถึงวันนี้นะครับก็คือว่าการแจ้งข้อเท็จจริงและแจ้งข้อหาผู้ต้องหาทราบตามมาตรา134วรรค1นะครับมันมีหลักการก็คือว่า ถ้ามีการแจ้งข้อหานะครับนะแต่ยังไม่มีการสอบปากคำประเด็นก็คือว่าจะต้องมีการจัดทนายความตามมาตรา134/1วรรค1หรือไม่นะครับซึ่งเราต้องกล่าวก่อนว่าครับนะมาตรา134นะครับทับ1วรรค1เนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับในคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิตนะครับหรือในคดีที่ผู้ต้องหาเป็นเด็กอายุไม่เกิน18ปีนะครับ ในประเด็นนี้ครับนะเป็น กรณีที่กฎหมายนะครับนะบังคับให้พนักงานสอบสวนจะต้องจัดทนายความให้กับผู้ต้องหาที่เป็นเด็กอายุไม่เกิน18ปีนะครับในวันแจ้งข้อหา หรือในคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิตนะครับประเด็นที่อาจารย์ต้องการจะเน้นก็คือว่า ในชั้นสอบสวนนะครับมีการแจ้งข้อหานะครับแต่ยังไม่มีการสอบปากคำถามว่าจะต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติของมาตรา134/1วรรค1หรือไม่ในประเด็นนี้อาจารย์ขอตอบตรงนี้เลยว่าไม่จำเป็นต้องปฏิบัตินะครับเพราะการจัดทนายความตามบทบัญญัติของมาตรา134/1วรรค1นั้นนะครับนะจะต้องเป็นการสอบปากคำนะครับผู้ต้องหานะครับดังนั้นถ้าอยู่ในชั้นแจ้งข้อเท็จจริงและแจ้งข้อหาให้ผู้ต้องหาทราบนั้นนะครับนะพนักงานสอบสวนไม่จำเป็นต้องนะครับจัดทนายความตามบทบัญญัติของมาตรา134/1วรรค1ให้แก่ผู้ต้องหาแต่ประการใดนี่คือหลักการนะครับซึ่งหลักการพวกนี้เป็นหลักการที่มีความสำคัญมากนะครับแต่ถ้าเป็นการสอบปากคำแล้วนะครับเป็นการสอบปากคำเนี่ยเป็นกรณีที่กฎหมายบังคับเลยถ้าเป็นคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิตนะครับหรือคดีที่ผู้ต้องหาเป็นเด็กอายุไม่เกิน18ปีในวันแจ้งข้อหาวรรค1นะครับ134/1วรรค1พนักงานสอบสวนต้องจัดทนายความ เพราะถ้าพนักงานสอบสวนฝ่าฝืนในผลจะวิ่งไปที่มาตรา134/4วรรคท้าย ก็คือว่านะครับ ผลก็คือถ้อยคำต่างๆที่เกิดขึ้นจากการฝ่าฝืนมาตรา 134/1 นะครับ จะรับฟังในการพิสูจน์ความผิดนะครับของผู้ต้องหาไม่ได้ แต่สามารถรับฟังในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้นะครับ แต่พิสูจน์ความผิดไม่ได้ พิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ครับนะนี่คือหลักการคิด แต่ประเด็นต่อไปก็คือว่าแล้วการฝ่าฝืนมาตรา 134/1 วรรค 1เนี่ยการสอบสวนเสียไปไหมคำตอบการสอบสวนไม่เสียไปนะครับ เพราะมันไม่ใช่คนท้องชอบร้องหา ซึ่งการสูญเสียไปณปัจจุบันก็คือต้อง5ประการเท่านั้นนะครับนะดังนั้นการฝ่าฝืนมาตรา 134/1 วรรค 1นะครับการสอบสวนไม่เสียไปแน่นอนนะครับทบทวนก็คือถ้าฝ่าฝืนมาตรา 134/1 วรรค 1นะครับ1นะครับก็คือถ้อยคำต่างๆที่เกิดขึ้นไม่สามารถรับฟังในการพิสูจน์นะครับความ ผิดของผู้ต้องหาได้ แต่สามารถรับฟังในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาได้นะแต่สามารถรับฟังในการพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหาอื่นได้นะอันนี้คือหลักการคิดแล้วก็การฝ่าฝืนในส่วนของมาตรา 134/1 เนี่ยนะครับการสอบสวนไม่เสียไปนะครับ ก็ฝากพวกเราช่วยกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube อาจารย์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอ ฝากเกร็ดกฎหมายสั้นๆ ให้พวกเรานะครับ ก็ขอสวัสดีครับ